เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แนวโน้มตลาดวันนี้น่าจะเทรดอยู่ในกรอบ sideway มากขึ้นนะคะ ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะว่า วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นหลายๆแห่งในภูมิภาคเนี่ยปิดทำการนะคะ เนื่องในวันหยุด Good Friday นะคะ ตลาดที่ปิดทำการเนี่ยก็จะมีฮ่องกง สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อินเดีย แล้วก็ออสเตรเลียนะคะ รวมไปถึงตลาดหุ้นยุโรป แล้วก็สหรัฐด้วยนะคะ ที่จะเปิดในช่วงบ่ายแล้วก็ ที่ว่าจะเปิดในช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงคืนวันนี้นะคะ คงมีการปิดทำการกันนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดอาจจะดูเงียบเหงาลงนะคะ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีกรอบที่ที่ดูแคบลงนะคะ แต่ว่าความผันผวนในระหว่างทางเนี่ยน่าจะยังคงมีมากเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ดูเหมือนจะยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ตัวดัชนีดาวโจนส์นะคะของสหรัฐเนี่ยปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ห้าสิบสองจุดสามแปด จุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าสี่ จุดนะคะ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นอานิสงส์จากเอ่อเรื่องของเอ่อการเปิดธนาคารเป็นวันแรกของที่ไซปรัสนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโดยที่ยังไม่ได้มีสัญญาณเรื่องของการจลาจลเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีประชาชนชาวไซปรัสเนี่ยไปถอนเงินนะคะ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่า limit ที่ทางการเขาได้กำหนดเอาไว้ต่อ การถอนเงินของแต่ละคนต่อบัญชีต่อวันนะคะ ตรงนั้นก็คงจะมีส่วนช่วยได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุการเตรียมความพร้อมในการป้องกันการเกิดจลาจลเนี่ย ก็ดูเหมือนทำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการ ตอบรับในในเชิงผ่อนคลายลงนะคะสำหรับปัญหาที่ที่ไซปรัสนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของ ประเด็นวิกฤตหนี้ของทางด้านยุโรปที่กลับเข้ามาเป็น concern อีกครั้งหนึ่งเราคิดว่ายังไม่น่าจบไปง่ายดายมากนักนะคะ ตอนนี้ยังคงต้องเอ่อติดตามเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้ในลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยในอนาคตนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเอ่อการเมืองที่มีความไม่แน่นอนที่อิตาลีด้วยนะคะเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ย ค่าเงินยูโรเมื่อวานนี้มีการดีดตัวขึ้นมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะเอ่อก็เมื่อเปรียบเทียบกับตัวดอลลาร์สหรัฐก็ค่อนข้างจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นแล้วก็ราคาน้ำมันให้ดีดตัวเป็นบวกตามนะคะ จากความวิตกกังวลที่ผ่อนคลายลงชั่วคราวนะคะ ตรงนี้เราคิดว่า factor ของ วิกฤตหนี้ของยุโรปเนี่ยคงกลับมาให้เห็นได้เป็นระยะนะคะ น่าจะเป็นแรงกดดันต่อตลาดได้จากนี้ไปนะคะ ก็มองว่าก็ยังเป็น factor หนึ่งที่น่าสนใจติดตามต่อนะคะ ส่วนปัจจัยภายในของบ้านเราเองตอนนี้คงให้น้ำหนักกับเรื่องของการอภิปรายนะคะ ร่างพรบเงินกู้สองล้านล้านนะคะ ก็วันนี้จะมีการอภิปรายต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของค่าเงินบาทเช้านี้เนี่ยกลับมาทรงตัวด้านอ่อนค่าเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาท เอ่อสามสิบสามสตางค์นะคะ ต่อดอลลาร์นะคะ ตรงนี้ก็ มองว่าถ้ามีแนวโน้มเรื่องของการอ่อนค่าลงไปเนี่ยแรงกดดันต่อการประชุมในในสัปดาห์หน้าของกนง.เนี่ยก็อาจจะมีไม่มากนะคะ ดูท่าทีของทางธปท.เนี่ยก็ออกมาส่งสัญญาณว่า ไม่ได้ต้องการที่จะใช้ยาแรงในการควบคุมนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าระดับการแข็งค่าขึ้นของค่าเงินบาทเนี่ยจนตั้งแต่ ต้นปีจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งค่ามากกว่า ค่าเงินสกุลอื่นๆในภูมิภาคนะคะทำให้เรามีความเสียเปรียบในเชิงการแข่งขันนะคะในในกลุ่มของผู้ส่งออกคิดว่าแรงกดดันต่อเรื่องของการออกมาตรการใดๆออกมาจากทางแบงก์ชาติยังคงมีต่อนะคะแต่ว่าระดับความรุนแรงของของตัวมาตรการเนี่ยคงต้องขึ้นอยู่กับ ความผันผวนของค่าเงินในช่วงนี้นะคะคือถ้าไม่ได้เดินหน้า แข็งค่าด้วยอัตราเร่งมากเนี่ยความจำเป็นในการออกมาตรการที่ดูรุนแรงก็จะดูน้อยลงนะคะ วันนี้เนี่ยเรามองกรอบการเคลื่อนไหวของตลาดนะคะอยู่ในกรอบ หนึ่งห้าสามห้าถึงหนึ่งห้าห้าห้า นะคะสำหรับกลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยเรื่องของเอ่อตัวสัดส่วนของพอร์ตนะคะตอนนี้เราขยับ มาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อแต่ว่าเมื่อวานนี้ตัวเซ็ตเนี่ยมีแรงเหวี่ยงในระหว่างวันมากนะคะแล้วก็ปิดหลุดระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดลงมานะคะเราคาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเห็นแรงการเก็งกำไรนะคะอาจจะมีทั้งขึ้นแล้วก็ลงอยู่ทั้งในแดนบวกแดนแดนลบนะคะอยู่ในกรอบนะคะถ้าวันนี้ยังคงปิดเหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้กลับไปยืนตรงนั้นได้เนี่ยเราให้คงพอร์ตที่ระดับเดิมนะคะแต่ว่าถ้า มีแรงเหวี่ยงมากและยังคง ปรับตัวอ่อนลงมาต่อเนื่องเนี่ยเราอาจจะพิจารณาปรับลดพอร์ตอีกครั้งหนึ่งสำหรับในส่วนของระยะสั้นนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะเราคงตัว ที เค ที Tisco ที วี โอ เอส เอ็น ซี ไว้นะคะแล้วก็ปรับเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัว ซี พี ออล คือตัวนี้เรามองเรื่องของการ ธีมเรื่องของการอิงเล่นหุ้นที่อิงกับการบริโภคภายในนะคะก็อาจจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของผลกระทบจากเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่มียังมีความวุ่นวายและไม่แน่นอนอยู่ได้ได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ประกอบกับ เรื่องของมาตรการกระตุ้นการบริโภคภายในของทางภาครัฐที่มีการออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะเรายังมองตัว domestic play เนี่ยค่อนข้างที่จะดูปลอดภัยกว่าในช่วงนี้นะคะแล้วก็ในแง่ของ ตัว เซเว่น อีเลฟเว่น เองเนี่ยมีเรื่องของแผนการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะก็ดูค่อนข้าง มีความได้เปรียบนะคะตัวระดับราคาหุ้นเนี่ยก็มี upside เหลืออยู่พอสมควรนะคะในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะทรงๆตัวถึงอ่อนค่าลงมาตามภาพรวมของตลาดอยู่พักใหญ่นะคะก็มองว่าน่าจะมีโอกาส เก็งกำไรลุ้นการดีดกลับไปแถว สี่สิบเก้า บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้า ค่ะปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้น